เรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราก็จะมานำเสนอการแสดงบทบาทสมมุติกระบวนการกระบวนการทำ PLC ค่ะ โดยมีสมาชิกในกลุ่มดังนี้ ดิฉันนางสาววรรณวิสา หีบเพชร รหัส ศูนย์ สาม สี่ ค่ะ รับบทเป็นนักศึกษาค่ะ
ดิฉันนางสาวปรางทิพย์ สุดแท้ รหัสนักศึกษา ศูนย์สี่หนึ่ง รับบทเป็นนักศึกษาค่ะ
ดิฉันนางสาวอริสา ผลกล่ำ รหัส ศูนย์สี่สี่ รับบทเป็นครูประจำการค่ะ
ดิฉันนางสาวอินทิราเลขา รหัส ศูนย์ห้าสาม รับบทเป็นผู้อำนวยการค่ะ
ดิฉันนางสาวขวัญตะวัน จารณะ รหัส ศูนย์ห้าสี่ รับบทเป็นผู้เชี่ยวชาญค่ะ
ดิฉันนางสาวจารวี สงบุตร รหัส ศูนย์ห้าเจ็ด รับบทเป็นนักเรียนค่ะ
ดิฉันนางสาวชไมพร จันสุข รหัส ศูนย์ห้าเก้า รับบทเป็นครูพี่เลี้ยงค่ะ
ดิฉันนางสาวสุทธิดา วัจนพันธ์ รหัส ศูนย์หกหนึ่ง รับบทเป็นอาจารย์ประจำวิชาค่ะ
และดิฉันนางสาวอาภากร เวชยันต์ รหัสนักศึกษา ศูนย์หกสาม รับบทเป็นนักเรียนค่ะ
เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับคุณครูนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็มีกิจกรรมมาฝากเด็กๆนะคะ เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่ากิจกรรมนี้เกี่ยวกับอะไร
อยากรู้ค่ะ
อยากรู้ใช่ไหมคะ วันนี้นะคะ ครูนะคะก็จะมาสอนนะคะ การล้างมือเจ็ดขั้นตอนนะคะ ให้เด็กๆฟังนะคะ โดยคุณครูนะคะจะสา
ค่ะ
ธิตวิธีการล้างมือทั้งเจ็ดขั้นตอนเนี่ยให้ดูนะคะ ทีละขั้นตอนแล้วก็ให้เด็กค่ะ ข้อตกลงของเรานะคะก็คือเด็กๆนะคะ ต้องตั้งใจฟังแล้วก็ตั้งใจปฏิบัติตามของคุณครูนะคะ งั้นเราไปเริ่มกันเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ขั้นตอนการล้างมือนะคะ จะมีทั้งหมดเจ็ดขั้นตอนด้วยกันนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เราจะใช้ฝ่ามือถูกันแบบนี้ค่ะ เด็กๆทำตามคุณครูด้วยนะคะ เก่งมากเลยค่ะ
ค่ะ
ต่อไปนะคะ ขั้นตอนที่สองนะคะ ใช้ฝ่ามือถูหลังมือนะคะ ใช้ฝ่ามือถูหลังมือแบบนี้นะคะ แล้วก็ถูซอกนิ้วแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะ ขั้นที่สามนะคะ ใช้ฝ่ามือถูฝ่ามือ แล้วก็ถูซอกนิ้วแบบนี้นะคะ ฝ่ามือถูฝ่ามือ แล้วก็ถูซอกนิ้วแบบนี้ค่ะ เด็กๆตั้งใจแล้วก็สนใจคุณครูด้วยนะคะ ขั้นตอนที่สี่นะคะใช้หลังนิ้วมือถูฝ่ามือแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
แบบนี้นะคะ เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆที่ตามตามคุณครูนะคะ แบบนี้นะคะ เด็กๆ ต่อไปนะคะ ขั้นตอนที่ห้าค่ะ ใช้ฝ่ามือนะคะ ถูรอบนิ้วหัวแม่มือแบบนี้ค่ะ ต่อไปขั้นที่หกนะคะ ใช้ปลายนิ้วถูฝ่ามือแบบนี้นะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ แบบนี้นะคะ ทำทั้งสองข้างนะคะ
เป็นค่ะ ค่ะ
ค่ะ ต่อไปขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ใช้ฝ่ามือถูรอบข้อมือแบบนี้ค่ะ ค่ะ นี่นะคะก็เป็นขั้นตอนการล้างมือนะคะ ทั้งเจ็ดขั้นตอน เด็กๆจำได้ไหมคะว่าการล้างมือมีกี่ขั้นตอนนะคะ
เจ็ดขั้นตอนค่ะ
ค่ะ การล้างมือมีเจ็ดขั้นตอนนะคะ เก่งมากเลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบนะคะ การเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ เด็กๆ บ๊ายบายค่ะ
ค่ะ บ๊ายบาย
ค่ะ เด็กนักศึกษาคะ เมื่อกี้นะคะ เราก็จบการเรียนการสอนกันไปแล้ว นักศึกษาได้สังเกตพฤติกรรมของเด็กๆในห้องเรียนเป็นอย่างไรกันบ้างคะ
ค่ะ ก็จากที่หนูได้สังเกตนะคะ หนูจะเล็งเห็นถึงเด็กที่มีปัญหาค่ะ น้องนะคะจะไม่ค่อยตั้งใจเรียน จะไม่ค่อยพูด และก็จะไม่ทำกิจกรรมร่วมกันกับเพื่อนค่ะ จะไม่ค่อยตั้งใจฟังคำที่คุณครูสอนค่ะ
ค่ะ นักศึกษาคิดว่าทางครูพี่เลี้ยงแล้วก็ทางนักศึกษาเนี่ยจะมีแนวทางในการช่วยเด็กที่มีพฤติกรรมเหล่านี้อย่างไรดีบ้างคะ
หรือว่าเราจะจัดทำสื่อดีไหมคะคุณครู
ความเป็นความคิดที่ดีมากเลยนะคะ ครูคิดว่าการที่เรามีสื่อหรือว่าจัดทำสื่อเนี่ยให้เด็กๆเนี่ยเพื่อจะดึงดูดความสนใจนะคะให้เด็กๆเนี่ยหันมาสนใจนะคะในห้องเรียนของเราเนี่ยมากยิ่งขึ้นค่ะเพราะว่าเราทำสื่อที่เห็นภาพได้จริงนะคะ เด็กก็จะเกิดความสนใจแล้วก็สื่อเนี่ยจะเป็นตัวช่วยเรานะคะ ให้เด็กเนี่ยมาสนใจในการเรียนการสอนของเราครูคิดว่าน่าจะเป็นทางที่ดีค่ะ
ค่ะหนูเห็นด้วยค่ะ
ประกาศเรียนคุณครูและนักศึกษาฝึกสอนระดับชั้นอนุบาลทุกคนนะคะ มาประชุมเรื่อง PLC กระบวนการเรียนรู้วิชาชีพ ณ ห้องเสนาณรงค์ เวลา สิบสามนาฬิกาค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคณะครูนะคะ แล้วก็ลูกๆนักศึกษานะคะ วันนี้นะคะเป็นการเป็นที่รู้กันนะคะว่าโรงเรียนของเราเนี่ยจะมีการประชุม PLC ระดับชั้นอนุบาลนะคะ ทุกวันอังคารเวลา สิบสามนาฬิกา วันนี้นะคะผอ.ก็อยากจะมาฟังนะคะ เกี่ยวกับกระบวนการ PLC เกี่ยวกับกระบวนการแก้ไขปัญหาในการเรียนหัวข้อใหม่นะคะ ซึ่งผอ.นะคะอยากจะสอบถามนะคะ ทางคุณครูประจำชั้นอนุบาลนะคะว่าทางระดับสายชั้นอนุบาลเนี่ยมีปัญหาแล้วก็วิธีการแก้ไขเนี่ยอะไรเกิดขึ้นบ้างคะ
ค่ะ จากการสังเกตพฤติกรรมของเด็กนะคะ ในชั้นเรียนเนี่ยทางครูพี่เลี้ยงแล้วก็ทางนักศึกษานะคะ ได้สังเกตเห็นว่าเด็กบางคนนะคะ มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมค่ะ ก็คือไม่ให้ความสนใจในชั้นเรียนค่ะ หรือว่าอาจจะสนใจสิ่งเร้าภายนอกเนี่ยมากกว่าสิ่งเร้าภายในห้องค่ะทำให้เด็กเนี่ยไม่ได้ให้ความสนใจในรายวิชาที่ครูพี่เลี้ยงสอน แล้วก็เหมือนว่าจะใช้แบบชีวิตอยู่คนเดียวเล่นคนเดียวไม่ได้สนใจสิ่งที่ครูได้สอนไปอะค่ะ ทางครูพี่เลี้ยงแล้วก็ทางนักศึกษานะก็ได้ลองคิดหาวิธีการแล้วนะคะว่าเราเนี่ยจะแก้ไขปัญหาตรงส่วนนี้อย่างไร ก็เลยได้ผลสรุปออกมาว่าเรานะคะจะลองใช้การ ทำสื่อนะคะในห้องเรียนน่ะให้เห็นให้เด็กเนี่ยได้เห็นภาพจริงค่ะ แล้วก็นำมาทดลองใช้นะคะ เพื่อใช้ในการเร้าเด็กค่ะ ให้เด็กเนี่ยหันมาสนใจในวิชาเรียนมากยิ่งขึ้นค่ะ
เป็นความคิดที่ดีมากเลยนะคะผอ.นะคะก็อยากจะถามครูขวัญค่ะ ผู้เชี่ยวชาญนะคะ มีอะไรเสนอแนะแก้ไขปัญหาให้กับคุณครูพี่เลี้ยงคุณพี่เลี้ยงบ้างคะ
ค่ะ ในการสร้างสื่อนะคะ สร้างสื่อให้น่าสนใจนะคะ ก็เป็นการที่กระตุ้นให้เด็กสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่นะคะเราควรนะคะสร้างแรงจูงใจให้เด็กนะคะ เช่น ให้เด็กมีส่วนร่วมในการเรียนมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือการเรียกชื่อนะคะ เรียกชื่อเด็กเพื่อกระตุ้นให้เด็กสนใจครูนะคะ สนใจสิ่งที่คุณครูกำลังสอนอยู่ หรือการนะคะ เช่น จัดห้องเรียนนะคะ ให้น่าเรียนมากยิ่งขึ้น ลดสิ่งเร้าภายนอก เช่น เรียนในสถานที่ที่สงบนะคะ แล้วก็ทำให้เด็กนะคะ สนใจในการเรียนมากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะผอ.ก็อยากจะถามครูจีนะคะครูประจำการค่ะ แบบมีอะไรเสริมอีกสักนิดนึงนะคะ
ค่ะดิฉันเห็นด้วยกับทั้งครูผู้สอนและผู้เชี่ยวชาญนะคะ เพราะทั้งสองวิธีก็ทำให้เด็กได้สนใจบทเรียนมากยิ่งขึ้นค่ะ และเข้าใจบทเรียนมากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะผอ.ก็เห็นด้วยนะคะกับการแก้ไขปัญหาในส่วนนี้นะคะ ของทั้งคณะครูทั้งหมดเลยนะคะผอ.ก็อยากจะให้คุณครูนะคะครูประจำชั้นนะคะนำวิธีที่เราได้ร่วมกันแก้ไขนะคะ ไปปฏิบัติใช้แล้วก็เดี๋ยวอังคารหน้านะคะผอ.ก็จะมานัดประชุมเพื่อดูความคืบหน้าของโครงการนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะผอ.ก็ขอจบการประชุมไว้เพียงแค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะนักศึกษา
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะอาจารย์
เป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากไปลงโรงเรียน นักศึกษาได้ร่วมทำ PLC กับทางโรงเรียนกันบ้างหรือเปล่าคะ
ค่ะ ก็จากที่หนูแล้วก็วันวิสานะคะ ได้ลงโรงเรียนนะคะ ทางโรงเรียนเนี่ยได้มีการประชุม PLC นะคะ ในวันอังคารเวลาบ่ายโมงนะคะ หนูเนี่ยได้เล็งเห็น หนูเนี่ยได้สังเกตการเล็งเห็นของเด็กก็คือเด็กนะคะจะไม่ค่อยตั้งใจเรียน ไม่ค่อยสนใจ ในเวลาที่คุณครูสอนนะคะ แล้วก็จะแฝงตัวเนี่ยออกไปเล่นตามลำพังค่ะ จะไม่สนใจกับกิจกรรมเนี่ยที่ทำค่ะ
แล้วในห้องที่นักศึกษา ได้พูดคุยหรือว่ามีการ ร่วมกันแก้ไขปัญหากับทีม PLC ของทางโรงเรียนอย่างไรกันบ้างคะ
ค่ะทางโรงเรียนนะคะก็ได้มีการประชุมการแก้ปัญหาการทำ PLC นะคะ โดยเด็กที่ไม่สนใจในการเรียนค่ะ ก็คือการนำสื่อมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนนะคะ เพื่อกระตุ้นเนี่ยให้เด็กเกิดความสนใจในการเรียนมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็จัดห้องเรียนให้น่าสนใจมากยิ่งขึ้นค่ะ
เยี่ยมเลยค่ะ หลังจากนี้นะคะ นักศึกษาก็ไปทำเล่มสรุปนะคะ ให้เรียบร้อย แล้วก็หลังจากนั้นก็มาส่งอาจารย์นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนักศึกษาทั้งสองคนมากค่ะ
ขอบคุณค่ะอาจารย์
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ทางกลุ่มของพวกเรานะคะ ก็ขอจบการนำเสนอการแสดงบทบาทสมมุติกระบวนการ PLC ไว้เพียงแค่นี้สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ